สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นๆนะครับขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับก็เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิมเมื่อกี้ก็ ไปซื้อต้นไม้มาครับจะเป็นลิ้นจี่นอพหนึ่งนะครับจำนวนสามต้นนะครับเพื่อจะให้ครบสิบต้นในสวนเรานะครับ ในสวนเราก็จะมีลิ้นจี่ไรเมล็ดหนึ่งต้น ลิ้นจี่จักรพรรดิสองต้นแล้วก็ ลิ้นจี่ นอพหนึ่งนะครับจำนวนเจ็ดต้นนะครับจะรวมแล้วก็เป็นสิบต้น ในนี้ก็จะมีในนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาเป็นสามต้น ตอนนี้ในสวนเรามีทั้งหมดเจ็ดต้นนะจะปลูกลงมาอีกสามต้นก็จะเป็นสิบพอดีนะครับผม สิ่งที่ผมเอามาก็จะมีปุ๋ยนะครับผมนี่สูตรเร่งรากยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมแล้วก็ สารปรับปรุงดินครับโดโลไมต์นะครับผม เพิ่มแคลเซียมปรับปรุง พี เอช กรดด่างในดินนะครับผม ให้ปลูกต้นไม้ได้ เอาง่ายๆให้มันรอดนะฮะ <laughs> พูดง่ายๆฮะ ก็จะมีพวกนี้และส่วนนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ เม็ดนะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดเอ่อ เม็ดอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าขอแกะก่อนครับผม แกะก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเอ่อ พวก อืมนี่ได้ละ นี่ก็จะเป็นเม็ดไอ้นั่นฮะ นี่ นี่ เม็ดเอ่อ พวกไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้นั่นฮะเม็ดไอ้ อะไรนะมะละกอครับผมในนี้ก็จะเป็นเม็ดมะละกอที่จะเอามาลงในสวนเราฮะในนี้ก็จะเป็นเม็ดมะละกอผมเตรียมมา เดี๋ยวก็จะลงปลูกด้านบนนี่แหละฮะปลูกด้านบนปลูกไอ้ ตรงกลางระหว่าง ต้นไอ้ <coughs> ต้นแก้วมังกรเนี่ยฮะแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างนี่ฮะ ด้านข้างสวนนี่ก็ล้อมสวนเลยจะปลูกให้ล้อมสวนนะครับผม พวกเอ่อ มะละกอนะครับ โอเคเรามาเดินดูสวนกันดีกว่านะครับ เดินมาดูสวนก่อนดีกว่าขออนุญาตใส่หมวกนะครับผม ใส่หมวกก็แดดก็เริ่มออก แดดก็ไวๆได้หน่อยนะฮะนี่นะฮะ กำลังเป็นลูกเลยฮะนี่ นี่ กำลังเป็นลูกเลยบวบงูนะครับในสวนเรา กำลังเป็นลูกกำลังย้อยๆฮะนี่ นี่ บวบงูนะครับ นี่อีกนี่อีกนี่ นี่บวบงู หนึ่งผลผลิตจากสวนเราในอนาคต แล้วก็กระเจี๊ยบพวกนี้ก็ เริ่มออกดอกตุมๆแล้วครับ เริ่มออกดอกตุมๆเดี๋ยวเขาบานเขาก็จะ ให้ผลผลิตเรานะครับผมอย่างเช่นอย่างเงี้ยออกมาแล้วนี่ นี่ นี่ นะครับ กระเจี๊ยบขาวด้านบนนะครับ ลูกอาจจะไม่สวยแต่ก็ ทยอยได้ฮะ ทยอยที่จะเก็บ พวกกระเจี๊ยบแล้วก็ ก็จะมีพวกไอ้บวบงู บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมก็กำลังจะขึ้นฮะนี่ บวบเหลี่ยมก็กำลังจะขึ้นนะครับ บวบเหลี่ยม บางต้นก็ขึ้นบางต้นก็เรียบร้อยฮะโดนไก่จิกไก่เขี่ยไปนะฮะ เช่นต้นนี้เรียบร้อยแล้วตายแล้ว โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในสวนนะครับผม สวนกล้วยผมนะครับกล้วย ท้องฟ้าก็วันนี้โปร่งดีนะฮะแต่ยังลมอยู่ นะฮะ ก็กล้วยนะครับกล้วยไข่ในสวนเรา นี่มีหนึ่งสอง สี่หวี ส่วนนี้ต้นนี้เมื่อวานเกือบจะล้มเลย ทำหลักให้เขาแล้ว หลักค้ำยันแหละ หลักค้ำยันหนึ่ง กลัวจะล้มซะกลัวจะโค่น นะฮะ ในสวนเรา ออกปีอีก สองต้นนะต้นท้ายๆนู่น ต้นท้ายๆ ออกปีอีกสองต้นกำลังจะออกเครือนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนอยู่นะครับผม ก็เดินดูสวนวันนี้วันนี้ก็จะมาปลูกอ่า พวกลิ้นจี่เนาะพอหนึ่ง นี่ออกดอกอีกแล้ว นะครับแก้วมังกร แต่คงไม่ได้กินหรอกฮะ เดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็ร่วง เดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็หล่นนะฮะ เดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็หล่นดูสิ ต้นนี้กระเจี๊ยบต้นใหญ่นะฮะ แต่ ต้นใหญ่แต่ยังไม่ออกเลย ออกแต่ดอกอดอกออกแล้วเดี๋ยวก็ออกลูกฮะนี่ ดอกออกแล้ว เดี๋ยวก็ออกลูก นะฮะอีกสักพักหนึ่ง อีกประมาณครึ่งเดือนเดี๋ยวผมจะตัด ตัด ตัดยอดตัดต้นไอ้กล้วยที่ปลูกใหม่ซะหน่อยครับให้เขา โตพร้อมๆกันนะฮะพวกต้นกล้วยไข่ จะตัดให้โตพร้อมๆกันนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็ มาปลูกต้นไม้ในสวนนะครับรวมถึง ก็จะปลูกตามนี้แหละฮะพวก พวกไอ้ อะไรอะ เอ่อมะละกอนะครับผมปลูกแซมด้านกลางเลยตรงกลาง ของต้นในสวน ส่วนตรงกลางเนี่ย ตรงกลางระหว่าง สองฝั่งเนี่ยผมก็จะปลูก โหระพานะครับก็จะลงโหระพาตอนนี้ผมกำลังชำ กำลังเพาะไว้อยู่ เพาะกล้าโหระพาไว้อยู่นะครับผม นี่ก็คือโหระพาผม นี่ อีกสักพักหนึ่งร้อยโตกว่านี้กันนะ ร้อยโตกว่านี้นิดนึงนะฮะ แล้วก็จะย้ายแปลง ย้ายปลูกเป็นต้นๆไป นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่สวนอยู่นะครับผม อุปกรณ์ผมก็ เรียบร้อยเตรียมครับจอบมีแค่จอบครับแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็ต้นไม้ แค่นี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวขออนุญาตไปปลูกต้นไหนนี่ก่อนนะ ต้น ลิ้นจี่เนาะพอหนึ่งนะฮะจำนวนสามต้นแล้วก็ ใส่ปุ๋ยสูตรเร่งราก รวมถึงสารปรับปรุงดิน แล้วก็จะมาปลูก มะละกอนะครับในสวนโอเค เดี๋ยวขออนุญาตจัดการปลูกให้เรียบร้อยกันครับก็ปลูกโซนโซนนู้นแหละโซนพวก เอ่อลิ้นจี่นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวไปปลูกก่อนครับผมเดี๋ยวถ่ายรับชมอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนถ่ายรวมถึงวันนี้ตอนเย็นก็จะเก็บกระเจี๊ยบกลับบ้านไปด้วยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมนี่ก็ลงไปแล้วฮะหนึ่งต้น ลงไปเรียบร้อยหนึ่งต้นครับลิ้นจี่นอพอหนึ่งเรานะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกสองต้นที่ยังไม่ลงครับผมนี่ สองต้นที่ยังไม่ได้ลงนะครับนี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะครับลิ้นจี่นอพอหนึ่งนะครับ ส่วนหลุมนี้ผมก็ขุดลึกประมาณลึกประมาณห้าสิบคูณห้าสิบน่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ดูด้วยตาเปล่าอาจจะ ดูจะไม่ลึกนะฮะ ดูผ่านกล้องก็จะไม่ลึก ผมก็ใช้โดโลไมต์รองพื้นแล้วก็ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดรองพื้นไปแล้วครับปุ๋ยสูตรเร่งรากแล้วก็สารปรับปรุงดิน ใส่ไปเดี๋ยวก็จะกรีดลงหลุมนะครับ ก็น่าจะพอแล้วสำหรับลิ้นจี่ในสวนเรานะครับนอกนั้นก็จะเป็น คิดไว้ก็น่าจะเป็นพวกลำไยคริสตัลนะฮะที่จะเอามาน่าจะเป็นสีม่วงหรือค่าสีนะหลักๆน่าจะเป็นสีม่วงนะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับลิ้นจี่นอพอหนึ่งนะฮะ นี่ก็รองพื้นด้วยโดโลไมต์สารปรับปรุงดินแล้วก็ ปุ๋ยสูตรเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะครับยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะครับ รวมแล้วสิบต้นในสวนเรานะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่อีกหนึ่งต้นนะฮะเดี๋ยวก็เสร็จจากนี้ก็ ขึ้นไปปลูกมะละกอนะครับผม เสร็จหลุมละสองเมตรสามเมตรก็ว่ากันไปนะครับเอารอบด้านบนเลย นะฮะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้ ก็จะเหลืออีกประมาณสักที่ผมขุดหลุมไว้ก็ก็ใส่พวกปุ๋ยมูลสัตว์รองพื้นไปด้วย ก็อยู่ สามสี่ เดือนแล้วปุ๋ยมูลสัตว์ก็ ก็โอเคแล้วในหลุม นะฮะ จับดูก็เย็นๆนะฮะไม่ร้อนนะฮะ <coughs> ก็เลยน่าจะอีกแปดหลุมแปดหลุมก็น่าจะคิดตันน่าจะผมสั่งมาสัก ถ้าไม่สิบต้นก็น่าจะแปดต้นนะครับลำไยคิดตันสั่งมาเพิ่ม ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืน น่าจะมีถ้าไม่มีของก็ทยอยเอามาปลูกนะครับผมแต่ลิ้นจี่น่าจะพอละสิบต้นนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ปลูกลิ้นจี่ก่อนครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือเม็ดมะละกอนะครับผมที่ผมจะเตรียมปลูกนะฮะเม็ดมะละกอ <coughs> หลุมเพาะผมก็เรียบร้อยแล้วฮะทำไปแล้วเรียบหลุมเพาะผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการปลูกมะละกอกันดีกว่าวันนี้ผมจะหยอดหลุมละสองเม็ดนะครับผม จะหยอดหลุมละสองเม็ด สองเม็ดสองเม็ด สามเม็ดก็ได้อะหยอดไปแล้วฮะนี่ กบ นะฮะ ปลูกมะละกอก่อนนะฮะระหว่างต้นเนี่ยแหละฮะต้นแก้วมังกร เกิดเท่าไหร่ก็ว่ากัน เกิดเท่าไหร่ก็ว่ากันใส่ไปเลย สามเม็ด หลุมละสามเม็ด นะครับ นี่ก็อีกสามเม็ด ถ้าขึ้นก็โอเคนะครับผม ถ้าไม่ขึ้นก็ ไม่เป็นไร นะฮะ ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรถ้าเหลือพรุ่งนี้ก็ปลูกต่อฮะ เม็ดมะละกอ ใส่ลงไปละ สามเม็ดสี่เม็ด นะฮะเราก็เลือกเอาต้นที่ สมบูรณ์ที่สุดไว้นะฮะอันไหนไม่สมบูรณ์เราก็ เอาออกนะฮะใส่ไปเลย นี่ กบละ ล้วง ล้วง นี่ ใส่ไปอีกนี่ สามสี่เม็ดเลยต่อหลุม ได้เท่าไหร่ก็ว่ากันนะฮะ ได้เท่าไหร่ก็ว่ากัน เหลือก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปลูกอีก เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปลูกอีกกบ โอเค นะครับเรามาปลูกมะละกอด้วยกันดีกว่าในสวนนะฮะ ให้มีผลไม้พืชผักหลายๆอย่างในสวนเรานะครับผม ให้มีหลายๆอย่างเลยใส่ไปหนึ่งเม็ดสองเม็ด สามเม็ด กลบ ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ขึ้นก็ดี ใส่ไปอีก กบ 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 ใส่มะละกอปลูกมะละกอในสวนระหว่างต้นแก้วมังกรนะฮะนี่ ใส่ลงไปเลยสี่ห้าเม็ด กบ กบซะหน่อย นะครับ ตอนแรกว่าจะใส่สองเม็ด แต่ว่า เราใส่เผื่อเผื่อไม่เกิดดีกว่า สองเม็ดสามเม็ดก็ว่ากันไป ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วก็กบ อืม นี่ก็ใส่อีก อืม ใส่แล้วก็กบ น่าจะเหลือนะ ผมว่า อืม ไป กบ อืม นี่ก็ใส่ไปอีก สองเม็ดละอีกเม็ดหนึ่งเป็นสามเม็ด เผื่อ เผื่อไม่เกิด เผื่อเกิดน้อย ถ้าเหลือเราก็ ขุดหลุมเพิ่มพรุ่งนี้นะครับผมถ้าเหลือก็ ถ้ามะละกอเรานี่ ที่เราจะลงเม็ดเหลือก็ นี่ก็ใส่ลงไปอีก ใส่แล้วก็กบ ช่วงนี้หน้าฝนดีไม่ต้องรดน้ำนะฮะ ดีไม่ต้องรดน้ำช่วงนี้หน้าฝน อันนี้สี่เม็ดไปเลย กบ สี่เม็ด ปลูกมะละกอด้วยกันดีกว่าครับยามเย็น มะละกอต่อด้วยฟักแฟงเลยใส่ลงไปเลย มะละกออย่างเดียวดีกว่า นี่ ลงไปละเก็บหญ้าออกสักหน่อย เดี๋ยวหญ้าเกิด กบ เหลือแน่ๆเลยเหลือก็พรุ่งนี้ก็ เต็มไร่ฮะเต็มสวนเลยมะละกอ <coughs> นี่ก็อีกใส่ไปสามเม็ด โอเคหลุมเราได้ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขุดเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันดีกว่าวันนี้ ไอ้ นี่ก็เหลือนี่ เหลือเยอะอยู่พอสมควร ในถุงนี่แหละฮะ ในถุงนี่แหละ โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาเก็บผักกันดีกว่า โอเคครับเราไปเดินเก็บผักกันดีกว่ากระเจี๊ยบวันนี้จะเก็บกระเจี๊ยบครับ อันนี้ก็จะเป็น พุทราในสวนนะครับ ลูกกำลังสวยเลยฮะแต่ด้านในนี้ น่าจะเต็มไปด้วยแมลง น่าจะเต็มไปด้วยหนอน หนอนแมลงวันทองนะครับผม เก็บกระเจี๊ยบดีกว่าวันนี้นะฮะ เก็บกระเจี๊ยบดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้ผม จะฉีดลงน้ำยาแล้วลงปุ๋ยลงสารเคมี ไล่แมลงซะหน่อย ใส่ต้นพุทรา อาจจะได้ไม่ไม่ได้เก็บหลายวันเลยทีนี้ เราก็จัดการวันนี้ซะเลยนะครับผม นี่กรรไกรแต่งกิ่งผมก็มาแล้วลูกเล็กลูกน้อยวันนี้ น่าจะเอา นะครับเพราะว่า ต้องใช้เวลาพอสมควร ถึงที่พวกสารเคมีพวกนี้ถึงจะเจือจางนะครับ สิบสี่วันเจ็ดวันนู่น จะเก็บได้ ผมว่าผมเอาเลย นี่ เก็บเลยวันนี้ เมื่อวานไม่ได้เก็บครับเว้นไปวันหนึ่ง เว้นไปวันหนึ่งก็เลย วันนี้ก็เลยต้องเก็บให้หมด เพราะว่าถ้าเอาไว้หลายวันแล้ว ถึงผมจะไม่ได้ฉีดก็ก็ตามครับถึงผมจะไม่ได้ฉีดแต่ว่าน่าจะละอองน่าจะโดน ก็คงจะไม่เก็บเพราะว่าต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภครวมถึงตัวเราเองด้วยผมก็กินนะครับเนี่ย ผมก็กินนะครับเนี่ย เก็บกระเจี๊ยบซะหน่อยนี่ อุ้ยร่วง กระเจี๊ยบได้อยู่พอสมควรนะวันนี้ กระเจี๊ยบด้วยน้ำเต้าไปด้วยลูกเล็กๆเขาจะเอาลูกเล็กๆเลย ลูกใหญ่ๆเขาไม่เอา ก็เลยต้องเก็บ นี่ เก็บกระเจี๊ยบดีกว่าวันนี้นะครับผม ลูกเล็กลูกน้อยเอาหมด พอเดี๋ยวก็แก่ทิ้ง ผมก็ต้องทิ้ง ผมก็ต้องทิ้งนะฮะ น่าจะหลายวันอยู่ กระเจี๊ยบนี่ก็ได้ขายบ่อยครับ ขายบ่อย คุ้มแล้วฮะ ได้ขายบ่อยแล้วกระเจี๊ยบ คุ้มแล้ว แต่ก็ตอนนี้ก็ขายได้เรื่อยๆฮะ กระเจี๊ยบในสวนเราลูกเล็กลูกน้อยผมเก็บหมดวันนี้ แต่ลูกเล็กไปผมก็ไม่เก็บ กระเจี๊ยบนี่สองวันสามวันนี่โตแล้ว สองวันสามวันนี่ก็ โตจนเราเก็บไม่ได้จนแก่แล้ว นะฮะ เนี่ย เช่นพวกเนี้ย วันวัน วันสองวันก็ แก่ วันสองวันก็แก่แล้วนะครับกระเจี๊ยบลูกใหญ่ด้วยนี่เอาลูกนี้กัน ตามด้วยลูกใหญ่ทีนี้ ตามด้วยลูกใหญ่เลย โอ้ล่วง โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกระเจี๊ยบก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกระเจี๊ยบในสวนก่อนนะครับผมดูสิว่าเราจะได้เยอะได้น้อยเดี๋ยวมาดูตอนท้ายอีกทีนะครับแล้วก็เดินดูสวนไปด้วยกันด้วยยามเย็นนะครับผมโอเค โอเคครับผมกระเจี๊ยบผมเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะกระเจี๊ยบในถุงหนึ่งนะฮะ นี่ในถุงหนึ่งเก็บไปขายนะครับ แล้วก็แม่บอกให้ถอนดูถั่วซะหน่อยว่างั้น ไม่รู้จะเอาต้นไหนเลยถั่ว ถั่วลิสง ลองถอนให้แกดูซะหน่อย นะครับ เดี๋ยวหาต้นก่อน แกบอกให้ลองถอนดูว่างั้น ผมกะว่าผมจะลองถอนต้นนี้ดูดีกว่า อืม นี่ เม็ดใหญ่แล้ว เดี๋ยว ใส่ถุงไว้ให้แกก่อน นี่ฮะ ถั่วลิสง ในสวนเราก็ปลูกนะครับอันนี้เก็บไว้ นี่ เอาไปให้แกดูฮะอยู่ไอ้ในถุงนี่แหละ แกบอกให้ถอดดู นะครับปะ นี่ฮะ สาเหตุของต้นล้มเมื่อวาน สาเหตุของ นี่เอ็นไปแล้วนี่ยังไม่ได้แก้ไขเลย ยังไม่ได้แก้ไขเลยนะครับ เซ็งเหลือเกิน เซ็งเหลือเกินนะฮะนี่ เดี๋ยวจะต้องทำค้างให้แล้วไม่ไหวแล้ว โอเคเราเดินดูสวนกันดีกว่าครับ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยวันนี้ก็มาปลูกต้น ลิ้นจี่นอพอหนึ่งสามต้นนะครับผมแล้วก็เก็บผักรวมถึง เอ่อลงเม็ด เอ่อมะละกอไปด้วยฮะ ต้นกล้วยในสวนเรากำลังเต่งตึงเลยฮะตอนนี้ กำลังเต่งตึงแต่ลูกไม่ใหญ่ <coughs> ดูไปเรื่อยๆฮะ ลูกไม่ใหญ่นี่ ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ ลูกไม่ค่อยใหญ่ ผมว่าเกิดจากสาเหตุที่ผมน่าจะขุดหน่อไปช่วงก่อนหน้านี้ <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไรบางต้นก็ผมก็ไม่ได้ขุดนะฮะ โอ้ว่าจะเก็บมะเขือพวงซะหน่อย พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะเก็บมะเขือพวงซะหน่อยพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าว่าจะเก็บมะเขือพวงซะหน่อย เก็บมะเขือพวงกลับบ้านซะหน่อยพรุ่งนี้ <coughs> ใหญ่เลยเยอะเลย นะครับ ส่วนนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว นะครับ ใส่ถึงเนี้ยเมื่อวาน วันก่อนฮะ ถึงต้นเนี้ย นอกนั้นก็ยังไม่ได้ใส่ นอกนั้นก็ได้แค่ดายหญ้า ต้นละมุด นะครับผม นอกนั้นก็ได้แค่ดายหญ้า ก็ไม่ได้ใส่เลย นะครับ เนี่ยดายหญ้าถอนหญ้าเมื่อวานฝนตกไปก็เลย หยุดชะงักไปเลยผม กะว่า พรุ่งนี้หรือมะรืนก็ว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ ก็ใส่ปุ๋ยให้เขา ก็ยังไม่ได้ใส่ฮะโซนนี้ก็ยังไม่ใส่ โซนนี้ก็ทั้งโซนยังไม่ใส่ก็ได้แค่ดายหญ้าถอนหญ้าออก นะครับ ถอนหญ้าออก เดี๋ยวมาสมันสองวันนี้ก็มาใส่อะแต่ผมว่าผม มัน งานเยอะเหลือเกินโอ้ไก่ ในสวนไก่ในสวน แต่โซนนี้ผมใส่ปุ๋ยหมดแล้ว ฝั่งนี้ผมใส่ปุ๋ยหมดแล้วเนี่ย ก็เลยแตกขึ้นมาสวย วันนี้ก็มาลง ลิ้นจี่นอพอ ไปนะครับผมลิ้นจี่นอพอสามต้น ต้นนี้ต้นหนึ่งนะฮะนี่ ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นที่สองนะฮะ หนอพอต้นเล็กหน่อยต้นละร้อยฮะ ก็ไปซื้อมาซื้อพันธุ์ มาจาก ที่เขาขายต้นไม้แหละฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นะฮะ ส่วนนี้ ต้นนี้ต้นต้นละ ร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบนี่แหละจำไม่ได้ละ เนี่ยหน่อพอหนึ่งเหมือนกัน ร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบหรือร้อยแปดสิบนี่แหละประมาณนี้ฮะผมจำไม่ได้สี่ต้น รวมแล้วหน่อพอมีทั้งหมดเจ็ดต้นแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ แล้วก็ เอ่อลิ้นจี่ จักรพรรดิรวมถึงไร่เมล็ด อีกอย่าง ลิ้นจี่จักรพรรดิสองต้น ไร่เมล็ดต้นหนึ่งนะฮะ ก็เลย มีทั้งหมดสิบต้นในสวนเราก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวก เอ่อมะระขี้นกนะครับ มะระลูกผสมลูกใหญ่หน่อยนะฮะ มะระลูกผสมลูกใหญ่หน่อยนะฮะในสวนเรา ปลูกไว้หลายต้นอยู่พอสมควร ปลูกไว้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ ปลูกไว้พอได้เก็บกินเก็บเก็บขายนะครับ เก็บกินเก็บขาย ห้าบาทสิบบาทผมก็เอานะครับผม ขอให้มีความสุขนะฮะ ในการทำงานนี่ นี่ ผลผลิตอีกหนึ่งในสวนนะฮะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งในสวนนะฮะได้เก็บแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ บวบงูฮะบวบงูกำลังออก พวกนี้ก็เริ่มละ มะละนี่ รอสักพักหนึ่งฮะรอให้เขาเลื้อยดีๆกัน ตอนนี้ก็กำลังแตกดอกแตกใบ นะครับผมโอเคครับวันนี้ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้อยู่สวนอยู่ไร่นะครับเข้าบ่ายๆสักหน่อยนึงนะเนื่องจากวันนี้ผมไปทำธุระมานะครับผมไปทำธุระมาแล้วก็ซื้อพันไม้มาด้วยสามต้นพวกลิ้นจี่ จะเอาให้มีหลากหลายครับในสวนต้นมงต้นไม้ใหญ่นะครับอายุประมาณห้าปีก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับสามปีก็น่าจะได้กินลูกแล้วครับพวกต้นไม้ใหญ่อย่างเช่น ละมุดกระสวยมาเลยเอ่ย ลิ้นจี่เอ่ยประมาณเนี้ยฮะใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินให้เขาบ่อยๆนะครับดูแลรักษาให้เขาดีๆ ทุกอย่างก็จะเติบโตให้เรา เหมือนต้นไม้พวกเนี้ยนะฮะเหมือน เนี่ยแต่ก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า นี่นะฮะ แต่ก็รอไปครับรอดูไป นะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวนยันเย็นนะครับขณะนี้ก็น่าจะหกโมงเย็นนะครับผม น่าจะหกโมงเย็นแล้วแหละผมว่า นาฬิกาก็ ส่วนบวบ เจอหมาเหยียบซะแล้ว บวบเหลี่ยมผม เจอหมาเหยียบ รอยเท้าหมานี่เต็มๆเลยนี่ ไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่าง มันก็มีการ ชำรุดและเสียหายกันได้ครับ ส่วน ตรงนี้ผมก็มุดเข้ามา ส่วน นี่ก็รออีกสักพักหนึ่งครับบวบงูผม รออีกสักพักหนึ่งก็จะได้เก็บ นะฮะนี่ บวบงูนะครับ บวบงูในสวนเรานะครับผม นี่ หลายลูกอยู่พอสมควรครับตอนนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ อยู่ในสวนยันเย็นนะฮะ ก็มา เข้าสวนทุกวันนะฮะ บวบงูก็กำลังเลื้อย เลื้อยแล้วก็กำลังจะออกลูกนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับเกษตรทำซ่าครับผมโอเคครับ